ที่หลายคนอยากให้ผมไปถามนักกีฬาซุปตาของ Thai ก็คือ หากพวกเขาสามารถเลือกนักกีฬาคนไหนก็ได้หนึ่งคนในโลกไปออกเดทดูหนังกัน2ต่อ2เขาจะเลือกใครเอาละฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านกลับไปในงานครอบครัวกีฬา 3 จัดไปเหมาทั้งโรงภาพยนตร์เพื่อนักกีฬา Thai ที่โรงภาพยนตร์อินิกมาสยามพารากอนครับ ถ้าเกิดมาดูหนังออกเดท เลือกนักกีฬาคนไหนก็ได้ในโลกนี้จะมาดูหนังกับใครเพราะอะไร
จอห์นซีน่าค่ะ ที่เป็นนักมวยปล้ำตอนเด็กๆอะค่ะ คุณพ่อชอบเปิดมวยปล้ำเท่ดีอะไรเงี้ยกล้ามใหญ่
ครับ พี่เอ็กซ์จักริดนะวันนี้มากับน้องชมชม ถ้าเกิดเรื่องนักกีฬาสาวสวย Thai หรือเท่ก็ได้ ที่อยากชวนมาดูหนังเป็นเพื่อน
แทมมารีน ธนสุการ
ผมอยู่กับเซตเตอร์ที่สวยที่สุดในโลกนะ ผมเลยอยากรู้อย่างนี้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งต้องมาออกเดทนักกีฬาคนไหนก็ได้อันนี้ขำๆอยากออกเดทกับใคร
อยากออกเดทกับ เบคแฮมค่ะ ก็ดูเขาเท่อะเวลาเขาเล่นแล้วเขาเท่เขามีสไตล์ของเขา
พูดถึงเบคก็ต้องพูดถึง Shot เด็ดล่าสุดของลูกสาวฮาร์เปอร์ในวัยเพียง1 ขวบ 2 เดือน เธอโชว์ลีลาทักษะเลี้ยงบอลพ่อเบคเห็นแล้วต้องเป็นปลื้ม
เชิญคริสเตียโนโรนัลโดมาครับ
เฮ้ย
เพราะว่าผม
คุณไปเชิญคริสเตียโนโรนัลโดมาเนี่ยนะ
ใช่ ใช่เขาหล่อมาก อยากรู้ว่าใครจะหล่อกัน
ครับ อ๋อ
เนาะ
ถ้าเกิดอยากจะเนี่ยมานั่งดูหนังสบายๆอยากจะมาดูกับใคร
อยากมากับกาก้า
กาก้าไม่ใช่เลดี้กาก้านะฮะกาก้านักบอลบราซิเลียน
ไม่ใช่ค่ะ
Shot เด็ดกาก้ามีมากมายเล่นเก่งหน้าหล่อนิสัยดีและภรรยาสวยมาก มีหลายคนบอกว่าแคโรไลน์เซลิโกคือกาก้าเวอร์ชันผู้หญิงดีๆนี่เองหน้าหวานคล้ายกันมาก เกิดมาคู่กันจริงๆ หากคุณออกเดทกับนักกีฬาคนไหนก็ได้จะเลือกใครห้ามเลือกคนนี้แหละ
หนูเลือกโนวาค่ะ
โนวัคจอโควิช นักเทนนิสจากเซอร์เบีย
ใช่ค่ะ
เป็นอยากออกเดทกับนักกีฬาหญิงคนไหนมากที่สุด
คือจริงๆผมคิดไม่ออกว่ามีเขาคนเดียว
นี
แต่ว่า
่
ถ้าให้เลือกก็อยากออกเดทกับมาเรียซาลาโปวาครับ
งานนี้ผมจะไม่ สมบูรณ์นะถ้าขาดคนนี้มาซูเปอร์สตาร์ตลอดกาลของประเทศ Thai รีซอร์ธีรเทพวิโนไทย
มาเรียซาราโปวาครับ ว่าเขาดู perfect อะ
ของขวัญชิ้นล่าสุดที่ทำให้นักเทนนิสสาวกรี๊ดดีใจ